ก็บ่มีแนวทดแทนนอกจากว่าบวช แบบบวชทำบุญน่ะ
อ๋ออยากบวชแทนบุญคุณ
โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสียงน้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้พี่น้องเอยบ่เสียงก็แวะเข้ามาหาน้องธง อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทาง ร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินจำนวน500 บาทพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่น แต่ว่าเงินจำนวนภายใน500นี่บ่เชียงก็ถามไปทางแม่เพิ่นเพิ่นก็ว่าแล้วแต่ลูกชี้แจงพี่น้องเนาะสมมาพาควร สิ่งที่ให้มันเป็นบุญกุศลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้เจาะจงดอกพี่น้องเนาะ พอดีกับบ่เชียงเข้ามามื้อนี้ก็ได้ซื้อ เป็นมาม่าพี่น้องเอ้ยมาม่ากับไข่และขนมนมเนยเนี่ยพี่น้องเนาะมามอบให้ทางน้องธงพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ตามบ่เสียงเบิ่งนี่ ในเรือนในซ่านนั่นนี่ถือว่าครบเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่เด้อเนาะที่อยู่ทางร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยจงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ไล่ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะสำหรับทางผู้ใหญ่ใจดีมอบให้บ่เสียงภายในมื้อนี้เนาะสาธุพี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องเนาะจังได๋กลับไปทักทาย น้องธงนำกันอีกรอบนึงพี่น้องเนาะมามื้อนี้ เพิ่นเปลี่ยนแปลงหยังแน่มื้อนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิได้ทักทายถามเพิ่น หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องเนาะไปโอเคพี่น้องเนาะ นะโอเคพี่น้องเนาะน้องธงเพิ่นก็ กำลังเก็บกวาดหม่องที่ส้นที่เซาหม่องเก่าแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่เสียงมามอบให้เพิ่นนี่พี่น้องเนาะ มาม่าแก๊สหนึงพี่น้องแล้วก็ไข่ขนมพี่น้องเนาะเพราะว่า มาม่านี่แก๊สหนึง80,000 กีบพี่น้องเอ้ยตัวนี้ถือว่า แพงเนาะไข่นี่แต่หนึง60,000 ป้าโตพี่น้องเอ้ย ของขึ้นนะถือว่า ในอยู่ในกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ป้าแพง อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหาทั้งน้องธงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ที่ส้นที่เช้าเพิ่นก็ทีนี้ก็โอเคแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกลงมาก็สาดก็บ่ได้เปียกได้ชื้นแล้ววะ อันนี้ก็เป็นต้นหมักฮุ่งหมักพริกหมักพายแล้วปลูกไปก่อนนะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้กินหมากแล้วล่ะเนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ย ปาโต
สบายดี
<laughs> อ้าวสบายดีน้องชาย นี่มาให้อ้ายแน่ เออเนาะจังไดเนาะทำความสะอาดหม่องนี่บ่น้อง
โดย
โดยดีแล้วล่ะเนาะ อ่ะกวดรถน้องเอ้ย โอ้เนาะถือว่าฮ้อนเนาะมื้อนี้ก็บัดนี้
โดย
ฟ้าฝนตกแล้วก็หลายยุดหลายมื้อแล้วก็ฮ้อนบัดนี้ โอ้ กวดรถ ทำความสะอาดน้ำเนี่ยเนาะ โอ้มีเปด้วยนี่เนาะ
เปป้าเพิ่นนั่นผูกให้เด็กน้อยนอน
เป แม่นบ่
โดย
เฮ็ดไปโดดเนาะอันนี้ก็เป็นพวก หมอหนึ่งเนาะ
โดย
หมอหนึ่งเจ้าบ่น้องนี่ฮะ
แม่นละ
เออเรียกว่าหมองนี้ก็ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนี่ก็โอเคเลยนี่ก็เนาะ
โดย
โอ้ อันนี้ก็ โอ้ล่อไม้ใช้น้องนี่ฮะ
ก็ อันตีนล้อซื้อมาแล้ว ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดมันบ่มีแบบอันนั้นหูกระต่ายนะมันจับ
ล่อนี่บ่
โดย
โครงห่างเล็กนี่ยังบ่ทันได้มีเนาะ
โดย
มีแต่ล่อนี่บ่
มีแต่ตีนอันนี้มันนี่แหละ
โอ้มีแต่ตีนซื่อๆ โอ้ เจ้าอยากได้ล่อซั่นบ่
ก็ตอนนั้นบิ๊กก็ว่าเอาล้อพอได้ยู่หั้นนะ
พอได้ยู่อัน ยู่ไม้ยู่ตอกเนี่ยเนาะ
โดย
ไปใส่น้องดินเด้ไปใส่มื้อนี้ฮะ
น้องลินอยู่เฮือนเพิ่นมาแล้วเช้านี้
โอ้มาบ่ทันซ้ำเนาะ
มาแล้วก็เมื่อ โดย
ว่าสิสัมภาษณ์เพิ่นอยู่เนาะอันปากเพิ่นเป็นหยังนะ
จักเป็นไปจังแบบเป็นตุ่มแล้วก็เกาหรือมันก็เป็นบาดนะ
เป็นแผลบ่
โดย
โอ้ว่าอ้ายมามอบเสื้อให้มื้อชุดนักเรียนมื้อนั้นก็ลืมเบิ่ง
ตอนนี้ก็ดีแล้วตอนนี้นะ
พอดี พอดีพี่น้องอันทักทายถามเข้ามาว่าเอ้า ปากของน้องลิ้นเนี่ยเป็นหยังอ้ายก็ลืมเบิ่ง บ่แม่นเป็นผีเป็นหยังบ่
ก็บ่ได้เป็น
แบบเปื่อยธรรมดาไปสิเนาะ
โดย
ทายาทาหยังนะบ่เนาะ
ก็บ่ได้ทาแล้วมันดีแล้วก็เลยบ่ได้ทามันนะ
โอ้ตอนนี้อันหายอากาศดีขึ้นแล้ว
โดย
อ๋อ โดย โอเคเลยซะเนาะยันว่าเป็นแผลหยาบบาดพยักดอกพอแห้งแล้วเนาะ <laughs> โดย เก็บปวดเลย นี่ก็หมดเข้าเพิ่น ใส่มือเลยเนาะ <laughs> แบบโลโซอันสิเว้ากับพี่น้องเอ้ยแบบ เอาง่ายๆนะทุบรถ เป็นจังไดเนาะกินข้าวกินน้ำนะบ่น้อง
ยังว่าสิไปตลาดซื้อแนวกินอยู่
โดย ไปซื้อในอยู่ได้กินอยู่
โดย
เก็บเนาะ ทำความสะอาดเอาไปเทหม่องพุ่นบ่บัดนี้เนาะ
โดย
แต่ว่าให้มันแห้งแล้วก็จังจูดเนาะน้องเนาะบัดนี้
โดย ฝนตกดูหลายมันก็
ดีแล้วล่ะ
<laughs> เปียกตลอดก็เลยบ่ได้จูด
มันเปียกจูดบ่ได้
โดย
โดย ฮะโอเคแล้วเนาะคอยเฮ็ดคอยไปเนาะ หม้องสถานที่หม้องเฮาอยู่ให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ
โดย โดย
จังบ่รกบ่เหื้อ ดีแล้วเนาะ จะโอเคเนาะแต่ว่าเก็บ แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้พอดี อ้ายมามื้อนี้ก็มา เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เนาะอยู่ทางร้อยเอ็ดก็คืออยู่ทางประเทศไทย
โดย
เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีFC ติดตามน้องธงเลยมาตลอดเนาะ
โดย
มามื้อนี้เพิ่นก็ให้อ้ายซื้อ มาม่าแล้วก็ ไข่เป็นข้าวต้มขนมเนาะมามอบให้เจ้าภายในมื้อนี้
โดย โดย
โดยถือว่ามาก็ได้เฮ็ด ทำความสะอาดสะอ้านอยู่พี่น้องเนาะทางน้องธงก็เฮือแตะเฮือแตนอยู่ โอ้ยโดยปะไปโต๊ะหินอ่อนเฮาพุ่นแหละเนาะ
โดย
<laughs> เอ้าตกใจเบิดอันนี้เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะก็ มากับบ่าวบุญพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเป็นบ่ซังพี่น้องเนาะงอดแงดอยู่เป็นหยังว่าบุญนั่นน่ะ
โดย สบายดีพี่น้องเนาะ ปวดหัวเป็นไข้บ่เจ็บ
ปวดหัวอีกเลย
แม่น
อ้าวเนาะ
คือสิบ่รอดมื้อนี้
ตาย นะมีแต่คนเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะช่วงนี้ก็อัน ทางลูกสาวของหมู่เชียงก็ไปมื้อเช้านี่พี่น้องสองคน เปียวบุรินกับอีเบล บ่สำบายไปฉีดยาพร้อมกันเลยมื้อเช้านี่ก็ แต่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็เป็นลายพี่น้องเนาะอันนี้ก็ ต้อง มันดูแลรักษาสุขภาพนำ ทางบ่บุญก็จักสิเป็นจังไดมื้อนี้ก็เนาะ
แม่นบ่รอดว่าเสีย
บ่รอดแบบใดบ่บุญ
สิได้เมื่อก่อน
<laughs> กินยากินหยังนะบ่
กินแล้วกินวังหนึ่ง
ก็มีแต่พักผ่อนนั่นแหละซะเนาะ น้องธงมายุกเอาของน้ำอ้ายก็ได้เนาะ
โดย
พอดีอ้ายวางไว้แท่งนี่แหละเนาะ นี่แหละเดี๋ยวอ้ายสิถามเรื่องทั้งแท่งน้ำนำเนาะแต่ว่ายกตัวนี้ไปก่อน ยกไปเลยเนาะ <laughs> วางเลย โอ้เนาะ เจ้าก็นั่งหั่นแหละ โอเคเนาะบาทนี่ เดี๋ยวถามทางน้องธง จักหน่อยก่อนบาดนี้พี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องดีก็ว่าไล่พี่น้องไอ้บาทนี่ เรื่องที่เนาะน้องธงเนาะเป็นจังไดเนาะตอนนี้
โดย กำลังได้แล้วกำลังถามอยู่ตอนนี้
คือที่น่ะมีแล้วตอนนี้บ่
โดย แทกเรียบร้อยแล้ววานนี้พากันไปแทกเบิ่งแล้ว
อ๋อ แทกเรียบร้อยแล้ว
โดย
โอ้อยู่ใช้นอกนะแทกยัง
อยู่ ใกล้แถวใกล้ๆกับบ้านธาตุนะ
แก้วโอ้เขตบรรทัดเนาะ
โดย
โอ้ถือว่าติดตัวเมืองอยู่เนาะติดถนนทาง
โดย
ที่มองนี่น่ะเพิ่นบ่ได้ขายบ่เนาะหม่องจะอยู่ตัวนี้ฮะ
หม้องนี้นะ ย้านเพิ่นบ่ขายดอกไปถามมาเบิ่งอันผู้เพิ่นรู้จักก็ว่า เพิ่นบ่ขายว่ะ
แสบตาเช็ดตากัน <laughs> เนาะ เอาง่ายๆซะเจ้าของอยู่นี่เพิ่นบ่ขายเนาะ
โดย
บัดนี้อันที่หม่องไปเบิ่งมาแล้วนั่นคือได้แทกวัดรอบมึงแล้ว
โดย
โอ้ดูอันกว้างประมาณเท่าใดเนาะ กว้างยาวเท่าใด
ก็บ่รู้เพิ่น ลืมแล้ว
อ๋อคือยังบ่ทันได้ชัด
ก็สิกว้างอยู่ดอก
ยังบ่ทันได้ชัดเจน
โดย
โอ้ ตีราคานี่ประมาณเท่าใดเนาะ
ประมาณ 70,000 บ่คือว่า
70,000 บาท
โดย
ดูอ่ะถือว่าเป็น เรื่องดีก็ว่าได้พี่น้องเนาะ เป็นที่น่ะงามคักดีบ่เนาะเพียงหยังจะดีบ่
ก็เพียงอยู่
บ่ได้มีป่ามีโลนหยังแบบหกเหือบ่
ก็มันก็อยากเป็นป่าเลยแต่ว่าเขาดุดกว้างเติบมีคนมาซื้อหลายแล้วแต่ว่าบ่มีไผมาอยู่อะนะ
อ๋อเขตนั้นบ่
โดย
โดย เอาแล้วก็ ทางน้ำทางหยังนี่ได้จะดีบ่
โดย กะว่าสิได้มีผู้หนึ่งมาอยู่ก็เห็นเขาอั่นถังก็ได้
อ๋อมองที่นี่บ่
โดย
โอเคซะเนาะน่ะเป็นอันสายพื้นสายไฟที่เวลาเฮาต่อเขาจังซี่เด้
ก็เพิ่นต่อให้เรียบร้อยต่อสายไปเรียบร้อย
ไกลเติบ ไกล อ๋อ
ลักไปซั่งก็
ก็แสดงว่าบ่ได้ไกลปานใดซะเนาะ
ครบเลย โดยติดเลยกับเสาไฟนะ
โอ
ดินนะ
้ เป็นหน้าทางเลยบ่
ก็หน้าทางอันทางในได้แบบเขาเฮ็ดทางเขาอะ
ทาง เป็นแต่ว่าเป็นทางเข้าอัน คักสะอาดดีๆเนาะ
โดย
โอ้ โอเคแต่ซะเนาะอันนี้ก็เรื่องที่เรื่องรอนพี่น้องเอ้ยถือว่าได้ไปเบิ่ง เยี่ยมห้อยแล้วเนาะน้องธง
โดย โดย
ก็ถือว่าเจ้าก็ไปเห็นแล้วก็ มักเลย
ก็
<laughs> อ่ะอันนี้ก็เรื่องที่ทางน้องธงก็จังค่อยว่ากันเพราะว่า เรื่องที่นี่ ต้องมอบให้ทางบ่เตียงเนาะ เพราะว่าอ้าย สมทบ
โดย
เงินจำนวนที่ ก่อนหน้าก็มีแต่มอบให้ทางบ่เตียงเดี๋ยวทางบ่เตียงให้ดำเนินการให้เนาะซื้อที่ซื้อหยังให้เจ้า
โดย โดย
เนาะ โดย เป็นจังไดเนาะความรู้สึกที่อยากสิได้ที่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
โดยบัดนี้ อ้ายสิถามความรู้สึกอีกทีหนึ่งเนาะคือ ถ้าได้ทีได้รอนเป็นของตัวเองแล้วนี่ น้องสิทดแทนบุญคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแบบใดเนาะ
ก็บ่มีแนวทดแทนนอกจากว่าบวช แบบบวชทำบุญน่ะ
อ๋ออยากบวชแทนบุญคุณ
โดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้จักปีแล้วนะเนาะ
ตอนนี้ก็19
19 20ปีอีก ปีหน้าก็20พี่น้องเอ้ยเนาะ20แล้วก็บวชเป็นพระเลย อ๋อดูโอ้คือดีแท้
มันก็บ่ฮอด <laughs> บ่ฮอดบวชวันพระดอก
เพราะคือบ่แม่นดอกคือ20ปีนี่ บวชเป็นพระคือเป็นยาคู ถ้า19ปีลงมานี่บวชเป็นจัว
อ๋อ
ประมาณนี้คือ
โดย
เพิ่นเปรียบเทียบคือว่าอายุ20ปีนี่คือบวชเป็นพระได้
อ๋อ
ประมาณนี้นะ
โดย
ก็พอดีเด้อเนาะ
โดย
ได้ที่ได้รอนก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนบุญคุณทางผู้ใหญ่ที่เพิ่นช่วยเหลือ
โดย
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะวันนี้เจ้าก็
โดย
คิดเห็นความงามความดีอยากบวชทดแทน
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เพราะว่า19ก็อีกแค่ปีหนึ่งปีหน้าก็บวชเป็นพระเด้ บวชจักมื้อเนาะ
ก็สิประมาณ7มื้อนี่บ่
7 มื้อ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ดูสาธุอันอนุโมทนานำกันอันดวงหน้าเนาะ โดยถ้าได้ที่ดินที่รอนนี่คือ สิบวชให้เลยเนาะบวชทดแทนบุญคุณเพิ่นเลย
โดย
ดูเดี๋ยวบ่เชียงสิหาเจ้าภาพให้เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิหาเจ้าภาพมาเป็นผ้าไตรให้เนาะ <laughs> เลย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ดีแล้วล่ะเนาะบัดนี้คือเห็นความงามความดีทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้เนาะ ก็มีแต่ บวชแทนบุญคุณนี่แหละพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดอย่างอื่นก็ จักสิว่าจังใดเนาะ คิดอย่างดีก็ดีน้องธงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้บวชจักเทื่อบ่เจ้าเนาะ
แต่บวชตั้งแต่แม่เฒ่าเสีย
เคยบวชอยู่แต่อัน
โดย
บวชหน้าไผ่เนาะคันสิเว้ากัน
โดย บวชแบบไปทิ่มจูดที่ซังเรียบร้อยแล้วก็สึก
โดยเพิ่นฮ้องมาบวชหน้าไผ่เนาะหน้าเมรุศพ
โดย
บัดนี้ก็ถ้าความฝันเป็นจริงแล้วก็มีแต่คือจะเว้าน่ะเนาะ
โดย
โดยดีอะน้องเนาะก็หวังว่าจะให้ สำเร็จนะสำเร็จไปด้วยดีเนาะ บ่เชียงก็รอถ้าเบิ่งทางน้องธงพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นอยากบวชเป็นพระนั่นแทนบุญคุณพี่น้องเอ้ย ป้างัวควายแพ้ชะนี่คุกเลียดแท้น้องนี่
ก็งูควายเขาปล่อยมา
ป้าโตเนาะ
จากแถวอัน บึงหว้าพู้นเพิ่นน้องเผลอ
มากินหญ้ากินหยังอยู่นี่เนาะ
โดย
อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ มีแต่โตตุ้ยๆ นะดีแล้วล่ะเนาะบัดนี้ โอเคเนาะสะอัน ที่เหลือต่อไปก็ติดตามอีกต่อไปพี่น้องเนาะหาน้องธงได้ที่ดินที่รอนแล้วก็ รุ่นอีกบัดนี้เนาะอันนี้คือทางน้องธงเพิ่นได้ชี้แจงมาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคเนาะอันทั้ง เนาะเดี๋ยวอันอ้ายสิไป อันหาทางลุงเจ้าเนาะนี่สิไปอัปเดตทางที่ชนที่เช้าอีกตัวหนึงเนาะ
โดย
โดยถือว่ายังข้าวน้ำก็ยังบ่ทันได้กินอยู่เนาะ
โดย
อ่ะโอเคเนาะอันนี้เด้ออ้าย ซื้อมาม่าแคทหนึงเด้อ
โดย
แล้วก็ไข่แตะหนึงแล้วก็ขนมน้ำเนาะ
โดย
มามอบให้เจ้าภายในมื้อนี้ไข่นี่ก็เพื่อไว้อันฉุกเฉินหรือว่าน้องนุ่งมาอยู่นี่เนาะ
โดย
ได้ขั่วได้หยังได้ทอดให้น้องกินเนาะ
โดย
เวลาง่าย มันก็สิง่ายดี ถือว่านั่นแหละเจ้าก็สิได้ไป หาซื้อในอยู่ในกินบัดนี้เนาะ
โดย
โดย โอเคเนาะจังได๋ก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
โดยจังไดก็ให้น้องธง ฝากขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีเพิ่นอีกรอบหนึงเนาะอยู่ทางร้อยเอ็ดพุ่นแหละ
โดย
เพิ่นก็เป็น FC น้องเนาะหรือว่าเป็นแม่ก็ว่าได้
โดย โดย
เนาะ ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เนาะอยู่ทางร้อยเอ็ดพุ่นแหละเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเรียงนามหรอกเนาะ
โดย
โดยอะล่ะ
ขอบใจเด้อที่อันฝากเครื่องของมาให้ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้อายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนสาธุ
โอเคเนาะน้องเนาะ โดยจังไดก็ เก็บไปเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
โดยอ้ายก็สิได้ขอตัวเดินทางแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อ้ายก็สิหากินข้าวกินน้ำคือกันนั่นแหละ
โดย
<laughs> โดยสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดี
โอเคเด้อน้องเด้อ ไปบ่าวบุญบ่กลับบ่
ครับอยู่
ไหวแล้วบ่าวบุญนี่เนาะ <laughs> นั่งแบบนิ่งเกินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปวดหัวแห้ง
<laughs> โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อยาซื้อหยังมากินก่อนเนาะอากาศเกิดแดดร้อนหนาวพี่น้องเอ้ย ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ย พอเสียงมามื้อนี้ก็ มาอัปเดตก็ถามเรื่องราวที่ดินที่รอนเนาะนํพี่น้องเนาะแล้วก็ซื้อ มาม่า กับขนมนมเนยกับไข่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมามอบให้น้องธงพี่น้องเนาะ มีทางผู้ใหญ่แม่ใจดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทางร้อยเอ็ดพุ่นน่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้ออกชื่อเรียงนามพี่น้องเอ้ย ทางแม่เพิ่นก็ บ่ได้ชี้แจงหยังดอกพี่น้องเอ้ยแล้วแต่ทางบ่เสียงเพิ่นว่าเนาะขอให้ชื่อหยังก็แล้วแต่ขอให้เป็นบุญกุศลที่ได้อุ้มชูพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ คิดเห็นแต่ชื่อแนวอยู่แนวกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมามอบให้เราเพราะว่าอยาก เพราะว่าช่วงนี้เราก็เร่ง ซอยที่ส้นที่เช้าของ ลุงของเราเนี่ยพี่น้องเนาะพุ่นแหละ พูนพี่น้องเอ้ย โดย โอเคพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราว ดีๆพี่น้องเนาะสำหรับ ที่น้องธงอีกเรื่องหนึงพี่น้องเอ้ย น้องธงเพิ่นว่าถ้าได้ที่ดินที่ดอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิ ทดแทน บุญคุณทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะบ่ว่าสิ ช่วยเหลือตั้งแต่ต้นจนจบผู้ใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนเพิ่นว่าสิ บวชพี่น้องเอ้ย บวชแทนบุญคุณพี่น้องเนาะสำหรับน้องธงพี่น้องเอ้ยอ๋อโตเนาะบ่เชียงได้ยินแล้วก็ <laughs> ซาบซึ้งพี่น้องเอ้ยปลาบปลื้มดีได้พี่น้องเนาะ เด้อจังใดก็ขอให้ฝันเป็นจริงพี่น้องเนาะบ่เชียงก็รอพี่น้องเอ้ย โดยเรื่องที่ดินตอนหญ้าก็ เป็นเงินสมทบกับบ่เชียงก็มอบให้ทาง บ่เตียงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางบ่เตียงชี้แจงชื่อที่ให้เราเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโอเคพี่น้องเนาะบ่เชียงก็สิได้ขอตัวเดินทาง กลับ ไปก่อนหม่องไม้ต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่ไว้วางใจให้บ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะก็ขอให้บุญกุศลนำสู่ ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือในครั้งนี้ก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาสุขกายและสบายใจเด้อสาธุพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เชียงก็ได้ลาให้พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี